สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิเดช เรืองศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับครูจะพาไปเรียนเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะครับ องค์ประกอบของ ไอ โอ ที นะครับ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ อุปกรณ์ ไอ โอ ที หรือภาษาอังกฤษก็คือ ไอ โอ ที Device นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่มีความสามารถในการตรวจวัดค่าสถานะในบริเวณที่สนใจ อาจมีการเชื่อมต่อกับกลไกควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ๆ เพื่อสั่งงาน เช่น การเปิดปิดการทำงานของอุปกรณ์ ดังนั้นอุปกรณ์ ไอ โอ ที ส่วนใหญ่จะประกอบด้วยหน่วยประมวลผลและส่วนสื่อสารนะครับ ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบไร้สาย เช่น Wi-Fi เซนเซอร์ ส่วนแสดงผล และแหล่งจ่ายไฟเป็นต้นนะครับ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ Gateway นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เป็นทางผ่านให้อุปกรณ์ ไอ โอ ที เชื่อมกับโครงข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น อุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi อุปกรณ์ Gateway เปรียบเสมือน Wireless Router ที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ก็คือ Router Wi-Fi หรือ Router ที วี บ้านเราเนี่ยแหละครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องบริการนะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ Server นะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ในการประมวลผล เนื่องจากคอมพิวเตอร์ในอุปกรณ์ ไอ โอ ที จะมีหน่วยความจำขนาดเล็ก ไม่เพียงพอต่อการประมวลผล ดังนั้นการประมวลผลคำสั่งต่างๆ ที่มีความซับซ้อนจึงต้องมีความ เอ้ยขอไปครับ ต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่แทนเพื่อให้มีประสิทธิภาพแม่นยำ และรวดเร็วในการทำงาน และส่งคำสั่งไปยังอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ เช่น เน็ตพาย เป็นต้นนะครับ ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ฝั่งผู้ใช้หรือ User Device นะครับ เป็นส่วนของการแสดงผลสถานะที่ตรวจวัดได้จากอุปกรณ์ ไอ โอ ที ให้ผู้ในรับทราบในรูปแบบ <coughs> แอปพลิเคชัน ซึ่งอาจมีการตั้งค่าค่าปัจจุบันหรือค่าที่มีการบันทึกไว้ในก่อนหน้านี้ และยังสามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างนะครับ ต่อไปจะเป็นกลไกการสื่อสารนะครับ กลไกการสื่อสารคือกลไก เอ็ม คิว ที ที ภาษาอังกฤษก็คือ Message Queuing Telemetry Transport นะครับ หรือตัวย่อก็คือ เอ็ม คิว ที ที นะครับ เป็นกลไกที่นิยมในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ ไอ โอ ที มีสื่อกลางคือโบรกเกอร์นะครับ ตรงนี้ก็คือโบรกเกอร์นะครับ ขั้นตอนของกลไกสื่อสารมีมีอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับ ก็คือ หนึ่ง หัวข้อ สอง Publish สาม Subscribe นะครับ นี่คือตัวอย่างการทำงานของเอ่อทั้ง สาม ขั้นตอนนะครับ ในส่วนของหัวข้อนะครับก็คือการระบุชื่อหัวข้อแทนการระบุชื่อเครื่องหรืออุปกรณ์นะครับ ตัวอย่างเช่น ข้อมูลอุณหภูมิที่ตรวจวัดได้จากสวนผักโรงเรียน A อาจตั้งหัวข้อเป็น School A Garden Temp Temp Team ขอไปครับ Team และข้อมูลความชื้นในแปลงที่ สาม อาจให้ชื่อหัวข้อเป็น School A Garden Batch สาม Humidity นะครับ ต่อไปก็คือ Publish นะครับ คือการส่งหัวข้อที่เราได้ตั้งชื่อมาแล้วขึ้นไปยังโบรกเกอร์นะครับ ก็คือเช่นเราตั้งชื่อ School A Garden หรือ Team นะครับ แล้วส่งไปยังโบรกเกอร์ก็จะทำการเก็บข้อมูลหัวข้อนี้ไว้นะครับ ต่อไปจะเป็น Subscribe นะครับ ก็คือผู้รับนะครับ แล้วเวลาเราอยากค้นหาหัวข้ออะไร เราก็ค้นหาในช่อง Search Engine นะครับ แล้วคำค้นหานั้นก็จะถูกส่งไปยังโบรกเกอร์เพื่อหาหัวข้อที่เราต้องการแล้วส่งกลับไปยังผู้รับนะครับ ก็คือส่งส่งผ่านไปยังหัวข้อแล้วก็ส่งกลับไปยังผู้รับนะครับ สรุปได้ว่านะครับก็คือองค์ประกอบของ ไอ โอ ที ที่มีการเชื่อมโยงอุปกรณ์แต่ละตัวเข้ากัน จนเกิดเป็น ไอ โอ ที อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะครับ ได้แก่อุปกรณ์ ไอ โอ ที Gateway เครื่องบริการหรือโบรกเกอร์ และผู้ใช้ และยังมีกลไกสื่อสารที่มีโบรกเกอร์เป็นตัวกลาง มีหัวข้อ Publish ส่งเข้ามาในตัวกลางโบรกเกอร์ แล้วตัวกลางโบรกเกอร์ก็จะส่งข้อมูลเหล่านั้นให้กับ Subscribe นะครับ ต่อไปจะให้นักเรียนทำข้อสอบนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อสอบท้ายบทนะครับ ข้อหนึ่งก็คือให้นักเรียนบอกอธิบายว่าอุปกรณ์ ไอ โอ ที ก็คืออะไรนะครับ ข้อ สอง คืออุปกรณ์ Gateway ทำหน้าที่อะไรนะครับ ส่วนข้อ สาม ก็ให้นักเรียนยกตัวอย่างการใช้ ไอ โอ ที ในชีวิตประจำวันมานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ